สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้ก็มาพบกันอีกครั้งกับผมอาจารย์มหาศาลแสนราชสีห์คลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่าน มาพูดมาคุยถึงดวงชะตาของชาวราศีมังกร หรือชาวลัคนาราศีมังกรนะครับ คือผู้ที่เกิดวันที่ 16 มกราคมถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ ว่าดวงของท่านตลอดเดือนมกราคม 2563 ดวงจะเป็นไปแนวทางใดทิศทางใด นะครับ ซึ่ง ในเดือนนี้ดาวก็มีการโคจรเปลี่ยนแปลงย้ายตำแหน่ง นะครับ แตกต่างจากเดือนธันวาคมที่ผ่านมาในวันที่6นะครับในวันที่ 6 ดาวศุกร์ย้ายเข้าราศีธนู วันที่ 14 ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าราศีมังกร วันที่ 20 ดาวเกียรติย้ายเข้าราศีพิจิก และวันที่ 30 ดาวศุกร์ก็จะย้ายเข้าราศีมังกร นะครับทำให้ดาวที่ให้คุณในตำแหน่งเกษตราธิบดีจะมีอยู่ 2 ดวงก็คือดาวอังคารแล้วก็ดาวเสาร์ส่วนดาวที่ให้โทษเป็นนิจก็คือดาวพฤหัสกับดาวราหู ซึ่งจะส่งผลต่อชาว ราศีมังกรยังไงนั้น เรามาดูนะครับในด้านแรก ของชาวราศีมังกรก็คือดวงในเรื่องของการเงินของชาวราศีมังกร นะครับในเดือนมกราคม 2564 เนี่ยนะครับเริ่มต้นปีใหม่ในเรื่องของการเงิน ดาวเจ้าเรือนการเงินก็คือดาวพระราหู สถิตในภพปุตตะตั้งแต่ช่วงเดือนกันยายน 2563 ที่ผ่านมานะครับคือกระดุมพระไปปุตตะและมีดาว เจ้าเรือนเจ้าชะตา นะครับก็ส่งเสริมในเรื่องของการเงิน เพราะนั้นจะส่งเสริมให้ นะครับการเงินของชาวราศีมังกรนะครับมีความราบรื่นมีความคล่องตัวโดยเฉพาะ การทำเกษตร นะการทำอาชีพเกษตรกรเกษตรกรรมเกี่ยวข้องกับที่ดินอสังหาริมทรัพย์จะส่งเสริมในเรื่องของการเงินของท่าน การลงทุน นะครับจะทำให้เงินของท่านงอกเงยออกดอกออกผล การเล่นหุ้นการลงทุนจะทำให้เงินของท่าน นะครับงอกเงยออกดอกออกผล มีโอกาสที่ชาวราศีมังกรจะถูกลอตเตอรี่ถูกหวยรางวัลใหญ่ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแล้วท่านจะได้โชคได้ลาภนะครับการเงินคล่องตัวมีรายรับเข้ามามากกว่ารายจ่ายนะ มี ความคิด นะครับที่ชาวราศีมังกรอยากจะลงทุนใหม่ๆ เพื่อให้ได้ผลดีให้ได้ผลประโยชน์ได้โชคลาภนะ จากบุตรธิดาทายาท นะชาวราศีมังกรเนี่ยนะครับท่านจะได้โชคลาภจากบุตรธิดาทายาทลูกน้องลูกจ้างบริวารของท่าน มีความสุขสนุกเพลิดเพลินกับการใช้เงิน เพราะรายรับเข้ามาจากหลายทิศทางเหลือเกิน มีเงินเข้ามาเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้นะครับสำหรับชาวราศีมังกรดวงการเงินก็จะประมาณนี้ ต่อมานะครับดวงการงานของชาวราศีมังกร ดาวเจ้าเรือนการงานคือดาวศุกร์ดาวศุกร์ก็ไปสถิตในภพตนุ คือกรรมะไปตนุ จะส่งผลให้เจ้าชะตาในเรื่องของการงานนะครับเป็นคนที่มีความขยันหมั่นเพียรในการทำงานมีงานเข้ามาแบบไม่ขาดมือ แม้ว่าเศรษฐกิจโรคภัยไข้เจ็บการเมืองจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นี่นะครับ ท่านก็ไม่ค่อยว่างเว้นจากการทำงาน การประกอบอาชีพการทำงานก็มักจะประสบความสำเร็จมีความเจริญก้าวหน้านะครับเป็นไปด้วยดีโดยเฉพาะเดือนมกราคมนี้ถ้าเริ่มต้นทำธุรกิจกิจการโครงการโปรเจกต์ต่างๆหรือที่คิดไว้ยังไม่ได้ลงมือทำ ถ้าท่านเริ่มต้นลงมือทำในช่วงเดือนนี้มีโอกาสสูงที่ชาวราศีมังกรในเรื่องของการงานสิ่งที่ท่านคิดสิ่งที่ท่านทำสิ่งที่ท่านหวัง ในเรื่องของอาชีพการงานจะเกิดความสำเร็จมีความก้าวหน้ามีความเจริญรุ่งเรืองเกิดขึ้นมา และ ชาวราศีกร และชาวราศีมังกรเนี่ยนะครับ ในเดือนมกราคมนี้จะเป็นคนที่ ท่านจะให้เวลากับงานมากที่สุดเป็นคนที่หมกมุ่นอยู่กับการทำงานนะครับงาน คือ มีความรักงาน อยู่ที่ไหนทำงานในองค์กรใดก็มีความรักในองค์กรนั้นมีความรักในงานนั้น สิ่งเหล่านี้มันจะส่งเสริมให้ท่านนะไม่ว่าท่านจะไปอยู่ที่ไหนทำงานอะไรมันก็มักจะประสบความสำเร็จมีความเจริญก้าวหน้าถือว่าการงานต้อนรับปีใหม่ได้ดีเลยทีเดียวนะสำหรับชาวราศีมังกร ต่อมาด้านสุดท้ายที่ผมจะพูดถึงในคลิปนี้ก็คือดวงในเรื่องของความรักของชาวราศีมังกรนี่นะครับ คือชาวราศีมังกรนี่นะครับท่าน มีโอกาส หรือเป็นคนที่มักจะมีคู่ในช่วงเดือนมกราคมนี้นะครับเฉพาะเดือนมกราคมนี้มักจะมีคู่แบบลับๆไม่เปิดเผยหรือได้คู่ครองที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายมีลูกติดอันนี้คือโดยทั่วไปในเรื่องของความรักซึ่งเรามาดูคนที่มีครอบครัวมีคู่ครองมีคนรักแล้ว ในเรื่องของความรักก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของมือที่3เข้ามาบ้าง นะครับแต่ถ้าชาวราศีมังกร มีมือที่3เข้ามาหรือมีเรื่องอะไรเข้ามาก็แล้วแต่ท่านมีความอดทนอดกลั้นสิ่งเหล่านี้จะผ่านไปได้มีโอกาสมีเกณฑ์ที่ท่านจะได้แยกย้ายกันอยู่สักพักนะในช่วงนี้อาจจะแยกย้ายกันอยู่ชั่วคราวแล้วก็กลับมา อยู่ด้วยกันใหม่ นะครับ คือมันมีปัญหาบ้างก็แยกกันอยู่นะครับ มันก็จะทำให้สิ่งต่างๆมันดีขึ้นแล้วอารมณ์เย็นอารมณ์ดีค่อยมาพูดมาคุยกันสิ่งเหล่านี้ก็จะส่งเสริมไปในทางที่ดีในการใช้ชีวิตคู่นี่นะครับส่วน คนโสด ก็มีโอกาสนะครับที่จะได้พบเจอคู่ครองที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือเป็นคนที่เขามีลูกติดมาเพราะฉะนั้นคนโสดจะต้องศึกษาเรียนรู้ให้มากๆก่อนที่จะตกลงปรงใจใช้ชีวิตร่วมกันนี่นะครับ นะอันนี้คือดวงความรักโดยทั่วไป นะครับของชาวราศีมังกรก็จะประมาณนี้ที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลคือดวงชะตาโดยทั่วไปของชาวราศีมังกรตลอดเดือนมกราคม 2564 ช่วงต้อนรับปีใหม่ นะครับก็จะประมาณนี้ ขอให้ชาว ราศีมังกรนี่นะครับ ตลอดเดือนมกราคม 2564 นี่นะครับจงมีความสุขสุขภาพแข็งแรง เฮงเฮงรวยๆ ถูกหวยรางวัลใหญ่ สุดท้ายนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณและสวัสดีครับ